ไม่ยอมแก่ ความดีสำคัญกว่า คนเป็นจำนวนมากพยายามต่อต้านการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสังขารตนเอง หรือพูดง่ายๆก็คือว่าพยายามต่อต้านความแก่ พยายามจะไม่ให้ตนเองนั้นเกิดความแก่ขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่ามีโมหะหรือความหลงผิด คิดว่าคงจะมีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ให้ผลสมความปรารถนานั้นได้ คือทำไม่ให้แก่ได้นั่นเอง ซึ่งถ้าโมหะความหลงผิดนั้นสิ้นไปเมื่อไหร่ ก็จะรู้ชัดได้ว่าไม่มีวิธีหนึ่งวิธีใดที่จะยับยั้งความไม่เที่ยงแท้ของสังขารร่างกายได้เลย ยังมีโมหะความหลงผิดอีกชั้นหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้พยายามต่อต้านความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสังขารร่างกาย มิให้ผ่านจากหนุ่มสาวไปสู่ความเฒ่าชรา นั่นก็คือความหลงผิดคิดว่าความสวยสดงดงามของตัวเอง ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้น มีความสำคัญเหนือกว่าความดี ถ้าไม่มีความหลงผิดเช่นนี้แล้ว ก็จะต้องพยายามทำความดีสร้างความดี เรียกว่าเห็นความดีนั้นสำคัญยิ่งเลยทีเดียว มันอบรมจิตใจให้มีความดี ยิ่งกว่าที่จะพยายามบำรุงรักษาร่างกายต่อต้านความแก่ความชรานั้น การพยายามบำรุงรักษาร่างกายให้มีกำลังแข็งแรงเสมอเป็นการดีอยู่แล้ว แต่การพยายามบำรุงรักษาจิตใจให้เข้มแข็งสมบูรณ์ด้วยความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นการดียิ่งกว่า ผู้มีปัญญาเห็นถูกย่อมจะเห็นเช่นนี้ แต่ผู้ที่มีโมหะความหลงผิดครอบงำ ย่อมจะไม่เห็นเช่นนี้ ย่อมจะถูกโมหะความหลงผิดนี้นำไปสู่ความหลงผิดอีกชั้นหนึ่งดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น คือความหลงผิดว่า จะสามารถต่อต้านความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของสังขารร่างกายได้ และเมื่อทำไม่ได้สำเร็จก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นกับตัวตนเอง โมหะย่อมนำให้เกิดความทุกข์ต่างๆกันเช่นนี้ สามีภรรยาที่อยู่กันจนแก่เฒ่านั้นมิใช่ว่าไม่แลเห็นความแก่ของกันและกัน แต่ทั้งๆที่เห็นแต่ก็เหมือนไม่เห็น เพราะมีสิ่งอื่นที่เห็นเด่นชัดกว่า นั่นก็คือมีความสำคัญเหนือกว่าด้วย สิ่งนั้นก็คือความดีที่มีต่อกันและกันนั่นเอง สามีภรรยาที่แยกกันตั้งแต่ยังไม่แก่ไม่เฒ่า ไม่ใช่ว่าจะนึกล่วงหน้าไปถึงความแก่เฒ่าไม่สวยไม่งามของแต่ละฝ่าย ที่จริงก็ยังเห็นความสดสวยงดงามความหนุ่มสาวของกันและกันอยู่ แต่ทั้งๆที่เห็นแต่ก็เหมือนไม่เห็น เพราะมีสิ่งอื่นที่เด่นชัดกว่าสำคัญกว่า นั่นก็คือการได้เห็นความดีของกันและกัน แม้พิจารณาความจริงให้เห็นด้วยปัญญาย่อมไม่เดือดร้อนกลัวความแก่ ย่อมเห็นจริงว่าความดีสำคัญกว่าความสดสวยงดงามของหนุ่มสาว ย่อมเบิกบานที่จะใช้ความคิดและสติปัญญาสร้างสรรค์ความดีเต็มความสามารถ ผู้ที่ทำความดีอย่างสม่ำเสมอจะมีความดีเป็นนิสัยเป็นพื้นใจ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นจริงเช่นนี้ แต่แม้จะยังไม่เกิดปัญญาเห็นจริงด้วยตนเอง ยังมีโมหะความหลงผิดอยู่ ก็อาจทำปัญญาในเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยวิธีที่กล่าวแล้วคืออาศัยสัญญาเป็นทางดำเนินการ จำที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้แล้วพิจารณาตามไปจนเกิดปัญญาของตนเองเห็นจริงตามว่าความดีทำให้เสมอ และยังใจให้เป็นใจที่ดี และใจที่ดีนี่แหละเป็นใจที่มีค่าเหนือค่าของสิ่งอื่นใดทั้งหมด อย่างไรก็ตาม มีโมหะความหลงผิดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้จักความดีไม่ถูกต้องตามเป็นจริง ไปถือเอาความไม่ดีเป็นความดีถือเอาความดีเป็นความไม่ดี นี่ปรากฏมีอยู่เสมอเช่นถือเอาการที่สามารถสร้างตนให้มั่งมีขึ้นได้ด้วยวิธีไม่สุจริตว่าเป็นความดี และก็ถือเอาอาการที่ต้องยากจนเพราะไม่ใช้วิธีทุจริตว่าเป็นความไม่ดี โมหะความหลงผิดเช่นนี้ทำให้คนทำผิดโดยคิดว่าเป็นถูกจึงทำได้ทำเอาไม่ตะขิดตะขวงและไม่หยุดยั้งสำหรับผู้ทำเพื่อเงินก็ทำอย่างที่เรียกกันว่าไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ซึ่งก็เพราะว่าอำนาจของความหลงผิดหรือโมหะเท่านั้นทำให้เป็นไปนี้ คือเมื่ออำนาจของโมหะทำให้เห็นว่าทำเช่นนั้นถูกทำเช่นนั้นดีแล้วทำไมเล่าจึงจะไม่ควรทำต่อไปในเมื่อเป็นการทำถูกเป็นการทำดี เมื่อใดสามารถทำลายโมหะความหลงผิดไปได้ในเรื่องเห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีเสียได้ แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะทำความชั่วความไม่ดีเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วจะรู้จักตะขิดตะขวงจะรู้จักยับยั้งทั้งนี้ก็เพราะว่าอำนาจของปัญญารู้ตามเป็นจริงช่วยยับยั้งไว้ ก็ใครเล่าที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของโมหะความหลงผิด จะยินดีทำความชั่ว จะไม่ยินดีทำความดี พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่าการกระทำทุกอย่างมีผล ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าไม่มีโมหะความหลงผิด จะไม่มีใครทำชั่วจะมีแต่คนทำดี โมหะจึงเป็นเหตุแห่งการทำชั่วที่จะนำให้เกิดผลชั่วโมหะจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรพยายามทำให้ลดน้อยลงจากจิตใจของตนเป็นลำดับลำดับไป โดยการอบรมปัญญาทางพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งขึ้นเป็นลำดับลำดับเช่นเดียวกัน ความสกปรกล้างด้วยน้ำสะอาดฉันใด โมหะความหลงผิดก็ทำลายได้ด้วยปัญญาฉันนั้น ปัญญานั้นเป็นเครื่องทำลายโมหะได้ ไม่มีอะไรอื่นจะทำลายโมหะได้นอกจากปัญญาเท่านั้น โมหะคือความมืดปัญญาคือความสว่าง แสงสว่างส่องเข้าถึงที่ใดย่อมทำสิ่งนั้นให้สว่างย่อมทำที่นั้นให้สิ้นความมืด ผู้มีปัญญาในเรื่องใดจึงสิ้นโมหะในเรื่องนั้นมากน้อยตามระดับของปัญญา ผู้ใดมีปัญญาเห็นอนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป อนัตตาความไม่เป็นไปตามปรารถนาต้องการของผู้ใด ผู้นั้นย่อมไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในเรื่องใดสิ่งใด ย่อมไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นสิ่งนั้น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในเรื่องทั้งปวงสิ่งทั้งปวง ย่อมไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องทั้งปวงสิ่งทั้งปวงนั้น แต่สำหรับบุคคลโดยทั่วไป เป็นการยากที่จะแลเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้เพียงในเรื่องใดสิ่งใดอย่างถนัดชัดเจนด้วยปัญญา จะเห็นได้ก็เพียงโดยสัญญาความจำได้ระลึกได้ ถึงที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ แต่แม้เพียงเท่านั้นก็ยังมีดีกว่าจำไม่ได้เลยระลึกไม่ได้เสียเลย แสงสว่างที่เกิดจากการจำได้ระลึกได้ แม้จะเป็นแสงสว่างเพียงเล็กน้อยก็ย่อมดีกว่ามืดสนิทไม่มีแสงสว่างเสียเลยแม้เพียงเลือนรางดังนั้นในขั้นต้นสำหรับผู้บริหารจิตทุกคนจึงควรทำ จำไว้ให้ได้ว่าพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ไม่อยู่ใต้อำนาจความปรารถนาต้องการของผู้ใดทั้งสิ้น จำไว้ระลึกไว้ จะเหมือนมีแสงสว่างประจำตัวตนอยู่เสมอ จะไม่อยู่ในความมืดสนิทจนเกินไป และเมื่อใด จะสามารถทำปัญญาให้เห็นจริงตามที่จำไว้ได้นั้นบ้าง แสงสว่างประจำตนก็จะแจ่มใสยิ่งขึ้น จะขับไล่ความมืดให้จางหายไปยิ่งขึ้น ความยึดมั่นถือมั่นจะลดน้อยลง ความสงบสุขจะเกิดตามมาพร้อมกัน เหมือนผู้อยู่ในที่สว่างไสว เห็นได้ว่าอันตรายอยู่ตรงไหน ย่อมระวังตัวได้ถูกต้อง ย่อมรักษาตัวให้พ้นอันตรายนั้นได้ ผู้อยู่ในที่มืดสนิทจะเห็นไม่ได้ว่าอันตรายมีอยู่ตรงไหน ย่อมไม่มีทางระวังรักษาตัวให้พ้นอันตรายนั้นได้ จะได้รับความทุกข์โทษของอันตรายนั้น แม้ผู้ใดเห็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตา เพียงประการใดประการหนึ่งก็จะเหมือนเห็นทั้งสามประการพร้อมกัน คือแม้เห็นว่าไม่เที่ยงเพียงอย่างเดียว ความเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จะปรากฏขึ้นพร้อมกันด้วย หรือแม้เห็นว่าเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเพียงอย่างเดียว ความเห็นว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการ ก็จะปรากฏขึ้นพร้อมกันด้วย หรือแม้เห็นว่าเป็นอนัตตาไม่เป็นไปตามความปรารถนาต้องการของผู้ใดเลยเพียงอย่างเดียว ความเห็นว่าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังก็จะปรากฏขึ้นพร้อมกันด้วย ดังนั้นแม้ผู้ต้องการบริหารจิต จะพึงพอใจเพียงพิจารณาให้เกิดปัญญาในประการใดประการหนึ่ง ในสามประการนี้เท่านั้น ก็จะได้รับผลเต็มที่เหมือนพิจารณาทั้งสามประการไปพร้อมกัน คือย่อมทำให้เกิดปัญญาเป็นแสงสว่างทำลายโมหะความหลงผิดอันเป็นความมืดให้ลดน้อยลงถึงหมดสิ้นไปได้ เมื่อโมหะความหลงผิดลดน้อยลงแล้วความยึดมั่นถือมั่นก็ลดน้อยลงด้วย ภัยคือความทุกข์ร้อนอันเกิดแต่ความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ความเป็นสุขย่อมเพิ่มขึ้นโดยในนี้ ลองพิจารณาสิ่งที่ทุกคนมีคือความรักหรือบุคคลผู้เป็นที่รักสิ่งอันเป็นที่รัก พิจารณาว่าบุคคลผู้เป็นที่รักหรือสิ่งอันเป็นที่รัก เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั่วไปมากบ้างน้อยบ้างเพราะเหตุใด ก็จะพบว่าเพราะเหตุที่ผู้มีความรักในบุคคลหรือในสิ่งของนั้นๆ ไปยึดมั่นถือมั่นจะให้ผู้นั้นเป็นไปตามความปรารถนาต้องการของตน เช่นต้องการให้บุคคลผู้ที่เป็นที่รักมีความรู้สึกต่อตนเช่นไรก็เช่นนั้นคือเคยรักตนมากก็ต้องการให้เป็นไปเช่นนั้นตลอดไปซึ่งเป็นไปไม่ได้ จิตใจหรือว่าความรักก็เช่นเดียวกันกับสิ่งทั้งปวง คือเป็นอนัตตาไม่เป็นไปตามอำนาจความปรารถนาต้องการของผู้ใดเลย แม้ท่านผู้สูงสุดด้วยวาสนาบารมี ก็หามีอำนาจทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีความรักที่ไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงดังที่ปรารถนาต้องการได้ไม่ บางเวลาความรักก็อาจเพิ่มขึ้น บางเวลาก็อาจลดน้อยลง บางเวลาก็อาจไม่มีเลย ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ไปเป็นธรรมดานั่นเอง สังเกตใจตนเอง ทุกคนก็ย่อมเห็นความจริงนี้ประจักษ์ชัดเพราะความเปลี่ยนแปลงในใจตนเองก็มีอยู่เช่นกัน ไม่ใช่ว่ามีอยู่แต่ในใจผู้อื่นเท่านั้น และความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปตามอำนาจความปรารถนาต้องการให้เป็นเช่นนั้น มันจะเป็นไปเองเพราะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้ไม่รู้ทันตามความเป็นจริง ไปยึดมั่นถือมั่นจะให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ย่อมเป็นทุกข์เพราะความไม่สมหวัง เพราะความรักที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั้น แต่ผู้รู้ทันตามความเป็นจริง ว่าความรักต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อเป็นเช่นนี้ ย่อมไม่เป็นความทุกข์เพราะความไม่สมหวัง ย่อมไม่เป็นความทุกข์เมื่อความรักแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมดา ทุกคนมีความรักมีบุคคลเป็นที่รักมีสิ่งเป็นที่รักแม้พยายามดูให้เห็นความไม่เที่ยงหรือความทนอยู่ไม่ได้หรือความไม่อยู่ใต้อำนาจปรารถนาต้องการของใครเลย ย่อมมีความสงบสุขในจิตใจได้พอสมควร ดังนั้นจึงควรพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ให้เสมอ จะได้ไม่เป็นทุกข์จนเกินไปเมื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏชัดเจนพอสมควร พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา จากที่ทรงแสดงไว้เช่นนั้นอาจกล่าวได้ง่ายๆว่า แม้ผู้ใดเห็นสิ่งใดไม่เที่ยง ย่อมเห็นสิ่งนั้นเป็นทุกข์ คือทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และเมื่อเห็นสิ่งใดเป็นทุกข์ก็ย่อมเห็นสิ่งนั้นเป็นอนัตตาคือไม่เป็นไปตามอำนาจความปรารถนาต้องการด้วยนั่นก็คือแม้ผู้ใดเห็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตา เพียงประการใดประการหนึ่ง ก็จะเห็นทั้งสามประการพร้อมกัน การพิจารณาเรื่องทั้งปวงสิ่งทั้งปวงเพื่อให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันเป็นตัวปัญญาอย่างยิ่ง จึงไม่จำเป็นต้องพิจารณาทั้งสามประการ เลือกพิจารณาเพียงประการใดประการหนึ่ง ที่ถูกกับอัธยาศัย หรือที่เหมาะกับเรื่องนั้นสิ่งนั้น เช่นเลือกพิจารณาว่าสังขารร่างกายเป็นอนิจจัง ก็พิจารณาไปว่าเป็นอนิจจังเท่านั้นได้ เมื่อใดเกิดปัญญาเกิดอนิจจัง ก็จะเห็นทุกขังเห็นอนัตตาในสังขารร่างกายไปพร้อมๆกัน เหมือนได้พิจารณาไปพร้อมๆกันฉะนั้น เช่นนี้ที่ท่านกล่าวว่า เมื่อเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะเห็นตลอดสาย ได้กล่าวว่าการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นตัวปัญญาอย่างยิ่ง ก็เพราะว่าจะเป็นเหตุให้พ้นจากโมหะความหลงผิด จะเป็นแสงสว่างกลางความมืดส่องให้เห็นทุกโทษภัยของความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงว่าเที่ยง ว่าไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง และว่าเป็นไปได้ตามอำนาจความปรารถนาต้องการ อันความทุกข์โทษภัยของสิ่งใดก็ตาม หากผู้ใดเห็นถนัดชัดแจ้งว่ามีอยู่ ผู้นั้นย่อมไม่เข้าไปแตะต้องข้องเกี่ยว ย่อมปลีกหนี เช่นถ่านไฟอันลุกแดงเป็นสิ่งที่มีทุกข์โทษภัยคือความร้อนไหม้ แก่ผู้ทุกคนทุกสิ่งที่เข้าไปแตะต้อง นี่ทุกคนรู้ชัดแล้ว ทุกคนจึงไม่จับต้อง ด้วยกลัวทุกโทษภัยนั้นจะเกิดแก่ตนเอง อันความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องทั้งปวง ก็มีทุกโทษภัยเช่นเดียวกับการจับต้องถ่านไฟอันลุกแดง แต่เพราะทุกคนไม่รู้ชัดจึงไม่กลัว จึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไว้ และเมื่อได้รับทุกโทษภัยเพราะการยึดมั่นถือมั่น ก็มีโมหะทำให้หลงผิดไปว่า ทุกโทษภัยทั้งหลายที่เกิดกับตนนั้น เป็นเพราะผู้นั้นผู้นี้หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นต้นเหตุ หาได้เห็นความจริงว่าเหตุที่แท้ของทุกโทษภัยที่ตนได้รับนั้น คือความยึดมั่นถือมั่นของตัวตนเอง การไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นเหตุแห่งการยึดมั่นถือมั่นมีผลเป็นทุกข์โทษภัย เพราะเมื่อไปยึดมั่นถือมั่นว่าผู้นั้นผู้นี้หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เที่ยง ครั้นเมื่อผู้นั้นผู้นี้หรือสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่เที่ยง อยู่ได้ตามความยึดมั่นถือมั่น แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปดังที่ปรารถนาต้องการ ผู้ยึดมั่นถือมั่นย่อมได้รับความผิดหวัง ย่อมเศร้าเสียใจ ยึดมั่นถือมั่นมากในเรื่องสำคัญมาก ความผิดหวังและความเศร้าเสียใจก็ย่อมมากไปด้วย ยึดมั่นถือมั่นน้อยในเรื่องสำคัญน้อย ความผิดหวังและความเสียใจก็ย่อมน้อยตามไปเป็นส่วน ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องอะไรอะไรเลยก็ย่อมพ้นจากความผิดหวังและความเศร้าใจเสียใจโดยสิ้นเชิง พระพุทธองค์จึงทรงสอนมิให้ยึดมั่นถือมั่น โดยได้กล่าวไว้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นขอกล่าวว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นจะเกิดได้ต่อเมื่อแลเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือเห็นความไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปไม่เป็นไปตามปรารถนาต้องการของผู้ใดเลย ก็ถ้ารู้แจ้งแล้วว่าสิ่งใดก็ตามไม่เที่ยง เหมือนที่รู้แจ้งแล้วว่าถ่านไฟที่กำลังลุกแดงเป็นของร้อน ก็ย่อมไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยว่าสิ่งนั้นอาจจะเที่ยง เหมือนที่ย่อมไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยว่าถ่านไฟที่กำลังลุกแดง อาจจะเป็นของเย็น และความจริงก็คือสัจธรรม ที่มีอยู่ว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงทุกสิ่งไม่เที่ยง เช่นเดียวกับถ่านไฟที่ลุกแดงทุกก้อนร้อน ผู้แต่ต้องถ่านไฟที่กำลังลุกแดง ย่อมถูกเผาไหม้ให้ร้อนรนฉันใด ผู้ยึดมั่นในสิ่งใดว่าเที่ยงก็ย่อมได้รับทุกโทษของการยึดมั่นนั้นฉันนั้น ผู้มีความยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าในสิ่งใดก็ตามเป็นผู้มีโมหะและจะทำลายโมหะนี้ได้ก็ต้องอบรมปัญญาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันเป็นตัวปัญญาอย่างยิ่งที่จะนำไปสู่ความสุขพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงนั่นแหละ